ถูกใจไม่มีคำว่าแพงแต่ขอหาเงินเพิ่มก่อนนะ ฟาบริซิโอ โรมาโนเหยี่ยวข่าวสายฟุตบอลชื่อดังและออตพอกสื่อท้องถิ่นใกล้ชิดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรายงานตรงกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะปล่อย1ใน 2 นักเตะที่จะไม่ได้ใช้งานแล้วออกไปภายในซัมเมอร์นี้ โดย 2 รายที่กำลังจะมีลุ้นโดนขายทิ้งนั้นก็คือเฟร็ดหรือดอนนีฟานเดอร์เบกซึ่งมีรายงานว่าเงินที่ขายได้จะนำไปสมทบทุนในการซื้อตัวโซฟิยานอัมราบัตกองกลางทีมชาติโมร็อกโกของฟิออเรนติน่ามาร่วมทีมซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เงินมากถึง 30 ล้านปอนด์ 1.3 พันล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับผลงานของนักเตะในซีซั่นที่ผ่านมาทำไป 1 แอสซิสต์จากการลงเล่น 49 เกมในทุกรายการ และได้ 1 รองแชมป์กับทีมจากการแพ้ในนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาเลีย และได้อันดับ 4 ฟุตบอลโลก 2022 กับทีมชาติโมร็อกโกอีกด้วย ปัจจุบันมีค่าตัวที่ได้รับการประเมินจาก Transfermarkt.com อยู่ที่ 30 ล้านยูโร